อ่านี่ทุกคน เดินมาเจอในตลาดอีกแล้ว นกกระทาย่าง หรือว่าลูกเจี๊ยบย่างอ่ะ คล้ายๆลูกไก่เลยนะ ทุกคนว่าไหม อ่าเป็น เขาบอกว่าละแต่เขาบอกว่าเป็นนกกระทาย่าง นกกระทาย่าง อ่ะเคยกินแต่ไข่นกกระทา อ่ะ แต่นกกระทาก็กินได้นะ แต่นกกระทาก็กินได้นะ แต่เขาบอกว่าเป็นนกกระทาย่าง นกกระทาย่าง อ่ะเคยกินแต่ไข่นกกระทา อ่ะ แต่นกกระทาก็กินได้นะ
ฝั่งกระโดดเออเอาใครเป็นเจ้าของรถ ยีสุสุกอไก่วอแหวน